สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกินะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างติดตามนะคะแล้วก็รอส่งกำลังใจให้กับยูกิเนี่ยมาโดยตลอดนะคะอย่างตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ายูกิเองเนี่ยนะคะเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่างานเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าปังมากๆนะคะแล้วก็มีงานเข้ามาเนี่ยตลอดนะคะแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ได้แต่ติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเธอเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นกันอยู่ตลอดแล้วยูกิเองนะคะเธอก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่มากความสามารถนะคะในหลายๆด้านหลายๆคนก็บอกว่าเธอเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้แต่ติดตามส่งกำลังใจแล้วก็ได้แต่มีการพูดถึงเธอเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะคะอย่างที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นเป็นคิวงานคอนเสิร์ตของยูกิเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าเยอะจริงๆนะคะมีงานเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแล้วที่ผ่านมานะคะเราก็ได้เห็นผลงานของเธอเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆแล้วนอกจากนั้นนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นในยูกิแล้วเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเธอเนี่ยนะคะ ก็ปังมากๆนะคะในหลายๆเรื่องในหลายๆด้านนั่นเองหลายๆคนนะคะก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะเราก็ได้มีการพูดถึงเธอเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเหมือนว่ายูกิ เพ็ญผกาเองนะคะเธอก็ได้มีการอัปเดตนะคะแล้วก็ได้มีการแบบว่าออกมาพูดถึงนะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะสำหรับยูกิเองนะคะเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดถึงนะคะสำหรับเพลงที่ผ่านมาของเธอก็เป็นเพลงจากปลายปากกาของเธอแล้วก็เป็นเพลงที่เธอเนี่ยแต่งเองนะคะสำหรับเพลงใจแต่งนั่นเองนะคะสำหรับเพลงนี้ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ก็ถือได้ว่าเป็นกระแสมากๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงเพลงนี้แล้วก็เรียกได้ว่าอินมากๆกับเพลงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเข้าไปอยู่ในความรู้สึกนะคะของใครหลายๆคนเนี่ยเยอะมากๆอย่างล่าสุดนะคะสำหรับเพลงนี้ของยูกิเองนะคะเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้เนี่ยนะคะยูกิเองนะคะเธอก็ได้มีการโพสต์นะคะแล้วก็ได้มีการพูดถึงนะคะสำหรับเพลงนี้ของเธอนะคะโดยเธอเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าใจแต่งคำร้องทำนองยูกิ เพ็ญผกาดีใจที่ทุกท่านชื่นชอบและขอมาในทุกๆคอนเสิร์ตนะคะหลายครั้งภูมิใจกับตัวเองในบทเพลงนี้ที่นำความรู้สึกจริงๆณเวลานั้นมาสร้างเป็นผลงานของตัวเองทำให้ทุกๆช่วงเวลาความรู้สึกของเราไม่เปล่าประโยชน์สำหรับหนูเมื่อเกิดขึ้นก็จงสร้างเป็นความทรงจำที่ทำให้น่าจดจำมากขึ้นขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนในทุกๆผลงานนะคะยังมีอีกหลายบทเพลงที่หนูได้เขียนไว้ กลั่นกรองออกจากความรู้สึกถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงเพลง รอให้ทุกท่านได้รับฟังอยู่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเธอเองนะคะก็ได้พูดถึงนะคะสำหรับการสนับสนุนนะคะของเพลงใจแต่งนั่นเองนะคะแล้วก็เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆ ซึ่งตอนนั้นนะคะยูกิเองเธอก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยก็เขียนมาจากความรู้สึกของเธอจริงๆ ออกมาจากแบบว่าความรู้สึกของเธอแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบนั่นเองนะคะ แล้วยูกิก็ยังได้บอกเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากนั้นเนี่ยนะคะเธอก็ยังมีอีกหลายๆเพลงเลยนะคะที่เตรียมปล่อยออกมา เพราะว่าเธอก็ได้เขียนไว้เนี่ยเยอะอยู่เหมือนกัน เพลงที่มาจากความรู้สึกต่างๆของเธอ แล้วก็เป็นเพลงที่เธอเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนั่นเองนะคะ ยังไงก็รอรับชมกันนะคะ เราก็เรียกได้ว่ากระแสตอบรับไม่ใช่แค่เพลงใจแต่งนะคะ อีกหลายๆเพลงของยูกิเรียกได้ว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีเกินคาดจริงๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นเพลงนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็อินไปกับเพลงนี้เยอะมากๆ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็ต่างชื่นชอบ ยังไงก็รอติดตามรอสนับสนุนกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับอีกหลายๆเพลงนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่น่าฟังมากๆ ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามรอส่งกำลังใจให้กับยูกิกันได้นะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ